จำโลโก้นี้เอาไว้ให้ดีครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันดีเพราะเป็นวันแรกที่โลโก้นี้จะอยู่ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ดไม่ว่าจะเป็นรถใต้ดินไม่ว่าจะเป็น b t s และห้างสรรพสินค้าชั้นนำรวมไปถึงทั่วทุกมุมถนนและสี่แยกใหญ่ๆใ,ใจกลางเมืองและที่สำคัญคือทั่วประเทศด้วยอ๋อมีใน7 e เ e ่ e อีเลเวนด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดครับเราจะต้องออกไปออนทัวร์หรือว่าสื่อของเราเนี่ยเป็นที่นิยมขนาดไหนเออมันมีจริงหรือเปล่ามันใหญ่จริงหรือเปล่าอย่างที่เขาพูดไวเนื่องจากตอนนี้เราได้เป็นพาร์ทเนอร์กับแ l ลนบีนะครับสื่อ out of home ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราไปดูกันครับเราคนทีมงานมา300กว่าคนโดยการที่เราจะไปด้วยรถตู้คันนี้คันเดียวเพราะฉะนั้นอาจจะไม่พอเราจึงต้องทำการขม,มิดตัวทีมงานของเราและยัดเข้าไปให้เรียบร้อยไปครับขม,มิบ้วยนะนี่ครับ อยู่ที่โชว์ดีซีนะครับคุณจะเห็นจอใหญ่เบิ่มขึ้มเลยที่หน้าห้างสรรพสินค้าครับบอกแล้วเราทำอะไรเล็กๆไม่เป็นอยู่แล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่พยาไทยนะครับต่อไปก็จะเป็นราชเทวีเส้นนี้ทั้งเส้นก็จะมีดีไอคอน Group ครับอยู่ให้คนที่สัญจรไปสัญจรมาได้เห็นตรงนี้ตลอดเวลาครับ มาแล้วครับ The i ค o n g รุ u p แอดสยามพารากอนนะฮะนี่ออกจากออฟฟิศมาในระหว่างทางเราได้เห็นป้ายวิวบอร์ดนะครับมาเต็มไปหมดเลยอย่างที่บอกไปเราปูผมทั่วประเทศเลยในสื่อออนไลน์นะฮะรวมไปถึงสื่อออฟไลน์และสื่อวิวบอร์ดอาพอัพผมทั้งหมดเลยและผมเชื่อว่าปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีที่สุดสำหรับชาวดีไอคอนนะฮะวันนี้เราจะตะเวนทั่วกรุงเทพเลยแต่จริงสื่อของเรามีทั่วประเทศเลยเอาว่าในสยามพารากอนเนี่ยเราเดินกันนานเลยครับเพราะมีทั่วพารากอนเลยมีตรงไหนไปดูกันดีกว่าครับ โอเคเราได้ไปดูที่พรารก้อนกันมาครบแล้วนะครับคือป้ายเต็มพาราก้นอนไปหมดเลยตอนนี้เรามาที่สยามฝั่งร้อนนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะเดินดูโลเคชันต่างๆดูว่ามีป้ายของเราที่ไหนบ้างไม่ไหวแล้วขอเข้าเซเว่นซื้อน้ําก่อนนะครับร้อนฮนะไม่ไหวฮนะขอน้ำแตหน่อยเฮ้ยมีจอนี้ด้วยเฮ้ยมีจด้วยนีย่ในเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะจ๊ะนี่เราซื้อสือ่อกขนาดนี้เลยนะครับ ครับที่ตึกอินโดเชนก็มีดีไอคอนกรุ๊ปนะครับเพื่ออยู่กลางสีแยกกระสอกเลยที่บอกว่ารถติดนักติดหนาและแปลว่าทุกคนจะได้เห็นดีไอคอนกรุ๊ปกันนะครับในแยกนี้นี่ฮะเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่จะทําให้คนได้รู้จักดีไอคอนกรุ๊ปมากขึ้นนะฮะ และนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมสามารถจะดูได้ภายใน1วันนะครับจริงๆแล้วเราจะมีทั่วประเทศเลยใครเจอป้ายของเราตรงไหนก็ถ่ายรูปมาแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ติด h h s h t a g Dicon Group เอาไว้ด้วยวันนี้มันเหนื่อยแล้วจริงๆแหละผมต้องขอตัวกลับบ้านแล้วนะฮะหว้จะเจอกันใหม่นะครับบาย